โอไฮโอโกไซมัส สวัสดียามมื้อเช้าจ้าพ่อแม่พี่น้อง อาหารเช้ามื้อนี้ก็เป็นเมนูขนมปังทาไข่จ้า อันดับแรกก็ตีไข่แล้วก็เอาขนมปังไปแช่ไข่ไว้ประมาณ5นาที หลังจากนั้นก็ลงทอดในกระทะจ้า แล้วก็ไข่ที่เหลือก็เทราดหน้าไปให้มันหมด
ปล่อยไข่สุกจักหน่อยแล้วก็กลับด้าน
เบิ่งติล่ะจ้าพ่อแม่พี่น้อง สีเหลืองงามเป็นตาแซ่บคักจ้า
มื้อนี้โยชิคุงเชฟกระทะเหล็ก มือวางอันดับหนึ่งมาเองเลยพ่อแม่พี่น้อง
สำหรับหน้าที่แก้มบุ๋มก็ยืนเป็นกองเชียร์ให้กำลังใจจ้า เอาสู้ๆ สู้ๆ แซ่บๆ กลับด้านขึ้นมาอีกรอบนึง แล้วก็เอาเนยมาทา หอมหอมจ้าพ่อแม่พี่น้อง
กลิ่นหอมเนยหอมไข่ไปสามบ้านแปดบ้านเลยจ้า
หลังจากนั้นก็กลับด้านขึ้นอีกด้านหนึ่ง อ้าว ไหม้ซ้ำพ่อแม่พี่น้อง บ่เป็นหยัง ถือว่ากินข้าวจี่กันแล้วกันเนาะ เรียบร้อยแล้วจ้า
<laughs>
ごめんなさい。
มาเด้อจ้า มากินขนมปังทาไข่ สูตรโยชิคุงนะคะ
ごめんなさい。
สีเป็นจั่งซี้ก็เป็นตาแซ่บอยู่เด้จ้า มาเด้อจ้า มากินอาหารเช้านำกัน ใส่มือนี่ล่ะ
本当はもっと綺麗よ。冷凍じゃなかったら。
<laughs> 美味しいわ。
焦げがなかったら美味しい。
うん。
焦げてなかったら美味しいよ。
ね。
うん。
<laughs> ขนมปังสูตรใหม่ แซ่บคือเก่าจ้า ฝีมือก้อนแก้วก้อนคำ โออิชิ อร่อยมาก
うん。
<laughs> พ่อครัว <laughs> สีก็สิเป็นแปลกๆ นะจ้า แต่ว่าแซ่บเด้อจ้า ขนมปังทาไข่ใส่เนย
冷凍のパンでしたから。うん、普通のパンはならない、これ。
<laughs> เพิ่นบอกว่าขนมปัง
普通のパンはこれぐらい。
はい。
うん。
全部選ぶ
そうそうそう。
みたいね。
うん。
前食べた。
うん。うん。
でも美味しいよ、今。
ごめんなさい。
ありがとね。見れないね。 <laughs> เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิเฮ็ดขนมปังปิ้ง อั่น คือจั่ง อั่น เซเว่นเพิ่นขาย บัดทีนี้ อั่น ขนมปังอะมันแช่แข็ง แช่ช่องฟรีซไว้ เพิ่นบอกว่ามันแข็ง มันก็บ่แข็งเดะจ้า แต่ว่า อั่น เวลาเอาไปทอด ไปลงกระทะแล้วมันใส่ไข่ใส่หยังแล้วมันก็เปลี่ยนสีนิดหน่อย <laughs> แซ่บคือเก่าจ้า ฝีมือก้อนแก้วก้อนคำ わあ、綺麗な。
うん、昼からちょっと雨ね。
お寺は多分あるじゃない？うん、菜の花。
うん。五重の塔よ。
え、今日の？え、最近の？
違う違う。うん、うん、前の。
前の写真。
うん。
うん。